บ่ฮอดบ่ฮอด
เบ็ดเบ็ดบางอย่างก็ที่มันตอนตายนะ
มันติดบ่ล่ะ
ฮะ
บางอย่างก็
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
ไปบนท้องฟ้าบ้างอ่ะนั่นน่ะ
อะไรวะโคมเหรอ
ถุงยาง
ปาดคือสูงไกลเลยเหรอ
ถุงพลาสติกเหรอ
เออ
ไม่นหยัง
ไม่ถุงยางขึ้นไปยี่ปะเนี่ยมันยืน
ตื่นเมื่อกูว่าเห็นบังไฟบ่
ถุงพลาสติกเหรอ
ว่าไม่เครื่องบินแลนมาเว้ย
ถุง
ปาดคือว่ามันไก่เต็มด้วยเนี่ย
อ่า
อะไรก่อนใครตายก่อน ไม่ใช่ได้
อ่า มาดูกันนะคะ จะขึ้นยังไง
ตบหัวเนาะ
เออ
ถ่ายไปด้วยดิ
เออ บีมาเชียร์ดิบีว้ายว้ายว้าย
สู้ๆนะครับครูฮานสู้ๆนะครับ
เออ
เต้นไปหน้ากล้องนี้
จะมาเต้น
เต้นสร้างภาพหน่อยเร็วอย่าช่วยนะไปเต้นเชียร์
ไปสร้างภาพหน่อย
ยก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 ขึ้นหรอก
เต้นเชียร์ดิเร็ว
เร็ว
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ
เออเออนั่นแหละเออเออ
สูตกแล้ว
อืม
ตัวตัว
บันเทิง โตโต๊ะพานะ
บันเทิง
พี่กู
โอ
บันเทิง
โอ้โห
้ ยบัดนี้ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
ขึ้นมาได้
โอ้
เออ
เลือด
รักมีชัย
โหไม่ใช่ผมวะสั่งเพลงอย่างเห็นพ้องเปิดกูสั่งแล้ว
นี่
พ่อโง่มันเลยจริง
โอ้ยพี่
มามาไม่ยกขึ้นช่วยกัน
เห็นพ้องเปิดนี่ละบี
ดูเขาตีน
บอสถ่ายไปเรื่อยนะ
นอนลงมาเลยเลย
อืม
มืดไหล
ให้มันได้สักสิบนาทีอะ
ยกขึ้น
ได้คลิปหนึ่งเลยนะ
โอ้ยชุ่มไหมจอดรถเลยดิ
อืม
หูแล้วหูแล้ว
ดักนายกก็ได้
อะไรอะบี
ในขณะที่ทุกคนกำลังจะเอารถขึ้น กูได้ยินเสียงบังไฟมาได้ทั้งไง
เออ
เกิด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 แล้วพยายามประธานน่ะ
เออเออ
ไอ้ลงสีบ่
ลงสีแล้ว
ดึงน่ะ
ประธานลงสีเสืออ่ะ
อ่าเนียนเติบแล้วน่ะเย่ไปอยู่ดัก
ยกไทย
ยกลงอีกเลี้ยงแล้ว
อยู่ดักเย่
ผมถ่ายไปเลยไปเดินไปมุมอื่นบ้างหน่อยป๊อปเร็ว
สู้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 
อ๋ออยากรู้อ่ะ
เดินไปมุมรถกล้องอ่ะไปยืนมุมรถกล้องเร็วยืนตรงมุมรถกล้องเร็ว
เฮ้ยยกผู้เดียวกันเลยตัวนี้กูหาสู้สู้กูหาสู้สู้
เร็วเร็วเร็วสวยๆบรรยากาศบรรยายไปด้วย
อ่ะ อ๋อตูเปียกหมดแล้ว
กูหาสู้สู้กูหาสู้สู้
โอ้ยมันมามวนไม่เอาขึ้นซอยมันได้ยังวะ
อีสิเบียดไม่ดีแล้ว
รถกี่ตุ่มเนี่ยเติมเติมอยู่
สู้ได้บัดนี้
เดี๋ยวเข้ามากันใส่หมวกกันยัง
กูหาสู้สู้กูหาสู้ตาย
ลงเข้าไปเอาโซ่ขึ้น
ซูมดูนะครับนี่โซ่นะครับนี่โซ่นะครับ
เอ้ยต้มรถ
ไม่ไม่หนีเขาเขานางดีเขาไม่อยู่หรอกเขาอยู่ข้างใน
นี่กำลังจะใส่โซ่นะคะ โซ่เราหลุด
เรามาทำอะไรเนี่ย
อ๋ออันนั้น
เนาะ ฮะ
แม่นนะพี่ห้อยไหล
พี่โก้ยุ่งให้นะ
ฮะถอยหลังบ่
อยู่ด้านหน้า
บีบีบีมาถ่ายไว้ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายจุดลอง
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำรองเท้าใหม่ก่อนมันเจ็บเจ็บขา
ที่ลองสิ
กล้องมากล้อง
ก็ติดโซ่
เปิดไว้
เลขาซื้อเสื้อไหมมาดิคะ
มาถ่ายไว้ให้หน่อยเอาไปทำไอ้นี่ใหม่ก่อน
มาไหน
ทำรองเท้าใหม่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนล้อกันเลยหมุนให้โซ่มันเข่ากันอยู่นี่ไหม
อ่ะกบสูงก็เป็นสั้น
เอ้ย มันต้องเอาใหม่ดี
มันเข่าวะ
มันไม่ได้
ยกขึ้นในบุญหลอก
เดี๋ยวจะยกมันนี่หักมันหักแล้ว
ผมถ่ายไว้เนี่ย
อืม
สตาร์ท
บ่
เติมชนะ
มาบีมา
ไม่ใครเอาลำโพงมา
น้ำมุมหน่อยเฮ้ย
บ่ได้วะ
สตาร์ทได้ไฟเดินหน้าบ้าง
กูเห็นพ้องเปิดกูสั่งเพลงน่ะดี
เก่งดิ
นี่นะครับ เอาโซ่รถ ATV ขึ้นนะครับ
เดี๋ยว
พี่ยายด้วยพี่
สตาร์ทแล้วยกท้าย
นี่นะครับ สู้ๆครับคุณฮัทสู้ๆครับ
มันมัน
ขอสองนิ้วหนะครับ
มันมันได้ปะ
ได้ลองมึง
ขอสองนิ้วหนะครับ
เดี๋ยว
สตาร์ทก่อนเลย
โอ้มันเจ็บนิ้วเลย
นี่นะครับนี่นะครับ โซ่ตกนะครับ
เออ
ไอ้มึงดีเปิดอีก
สตาร์ทเดินหน้าบ้าง
นี่นะครับ โซ่ตกนะครับผม
นี่ครับเพลงเนี่ย
ดันรถไปนะเฮ้ยเดี๋ยวรุดแล้วเอาไหมได้ไหม
ได้ไหม รถทั้งหน้าทั้งหลังเลยบาทเลย
มันหลุดหนาหลัง
เจริญพร
เอาใส่หนาให้หลังก่อนวะ
นานะ
เฮ้ยถ่ายเลยพี่ถ่ายมันจบ
นี่นะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นขึ้นในแล้วมันโสโต๊ะ
เป็นได้แล้วตัวโต๊ะ
ดูกล้องหน่อยเฮ้ย
กูเห็นอย่างอยู่
ฮะ
ดูกล้องดูมุมกล้องมุมกล้องเลยยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่นี่เดี๋ยว
เอาถอยหลังบ่
ถอยทัน เอาถอย
มา
อันนี้นะครับ
หมุนหมุนล้อดีกว่า
ข้างหน้าขึ้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือข้างหลังนะครับอ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาแล้วนั่น
ได้แล้วครับโอ้โห
มันคือเค็งเหรอวะ
เนาะ
โอ้ไม่ได้ครับยังไม่ได้นะครับ เหลือด้านหลังครับเห็นไหมครับ
เป็นไงวะ มันก็หลุดได้ปะ
พูดพูดขนาดพวกเขา
นี่นะครับ
เจ๊
ขนาดพวกเขา
โอ้
ดึงดีๆก่อนนั่นน่ะมันเออน่ะเออโอเค ถอยไปดิ
ได้แล้วยังครับ
โอ้ยมันมาเข่าดิบ่เข่าวะ
ไม่เข้าต้องดึงโซ่ลงนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่าเกียร์
เงียน
เออ
เอา
สุดยอดเลยนะโสอย่างละกูเงินไหล
คือบอกกันนะคือว่าเข่าวะ
เออนั่นแหละมันบ่ลงฟันมันบ่ลงหรอก
ไปไหมครับ
ที่ที่ตรง
ไหวครับ
นี่นะครับเลดี้ของเรา
หน้ามัน
นี่นะครับ เราจะไปต่อทางนี้นะครับ
เยี่ยมพูดไปพูดไป
จะแมนบอลเนาะ
ได้ได้สิบนาทีค่อยปิดบี
เออคืออยู่บน
อีกคน
เดินหน้าถอยหลัง
เรื่องไหนโอ้
เดินหน้า
มากำลังเดินหน้ากำลังเอาโซ่ขึ้นได้นะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องหมุนล้อพี่โก้แม่น
ยกได้บ่นี่
งึ้งแล้ว
บ่ได้มันหักเอ้ย
อะไรวะ
นี่เดียวเลย
นี่นะครับ บรรยากาศ
นี่เดียว
สตาร์ทดีโทษเลยคือกับวะ
ตาเราแข้งกับบิดเดี๋ยววะ
เดี๋ยว
ไม่น่าลงตมเลยนะครับไม่น่าลงตมเลยนะครับ
บ่ได้เพราะว่ามันปั่นหัว
มันปันอนาขึ้นเขียวมันว่าเขาเอามีน้ำขวดน้ำเปล่ามาล้างไหม
มีแต่น้ำมานี่แหละ
เออก็น้ำนี่แหละเอาขวดเอาขวดเปล่าไหมมาใส่น้ำนี่ไหม
เออขวดเบียร์ก็มี นี่นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไม่ได้
มันต้องได้ ไม่ได้เราก็จอดนี่แหละนี่เราเมา
เปิดเพลงหันชุ่มน้ำดีขอกลับเลยเลยเนี่ยมันนี้ดี เออเป็นไงเออ
โอ้ยนี่มันคือแปลนคือสร้างมันนอนถูกไหม
พ่อลูกกันนะพ่อลูกกันนะ
หงาแปลนหงานอนละใครจะสร้างนอนนี่ไหม
อืมอืม
ผู้ใดไปเห็นผู้ผมมาสร้างมานอน
เว้ย
เออคืออยู่มัน
ผมมาหาผมมาหาของปลาเห็นไหมโอ้หอยสร้างมานอนมันวะ
อีดินเขา
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยบรรยายเนี่ย
นี่นะครับกำลังล้างโซ่นะครับเพื่อที่จะเอาขึ้นได้
เอามาใกล้ๆปากในกล้องกันเลย
เอาเออเต็มที่อยู่นี่
ไว้ทุกไว้
อีกนะจะไปกด
เนี่ยครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขี้แม่งกว่า
จะขี่ลงมาอย่างเว้ยเนาะ
พี่บ๊อบเลยพี่บ๊อบปลุกเรามาล่างเลยนี่
กูได้บอกมันลงไปอะ
เออ
เนี่ยสีสันเนี่ย
เอาแห้เอาแห้
เขาไปนี่เขารอด
ป๊อปป๊อปแล้วหนูไปนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้อะไรนี่ ใช่คันที่จอดร้านช่างดูไปนี่
ไปเนี่ย
มันลง
ใช่ใช่
ใช่หนูทำรองเท้าหนูเจ็บขา
เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว
ไหวไหมครับไหวไหมครับรถครูฮาร์ด
สบายครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
สบาย
อ้าวข้างหน้ากัน
ครับสาม
โอ้เขียวมัน้เขียวมันค่าขีดินไส้เร็วลง
โอ ล้างต่อนะครับล้างต่อนะครับ
ข้างหน้าเลยพี่โก้หน้าพร้อม
ล้างต่อนะครับ ตอนนี้
ทำไงเนี่ยเวท
อ๋อ มันโดนอะไร
เออ
ป๊อปปี้ทำไมไม่ใส่ถุงเท้าขามันยาวกว่านี้เขาเขาต้องใส่ถุงเท้าฟุตบอล
นะไปแล้ว
มันเลยไปรัดมันเลยไปรัดขาใช่ไหม
อ้าวแล้วหนูหนูไม่ได้ใส่ไอ้ไอ้ไอ้เซฟตี้สเตย์มาเหรอ
นี่ก็มันเจ็บเพราะสเตย์เนี่ย
ปาดออกดิเอามีดปาดออก
ไม่ สเตซิปมัน
เอามีดปาดออก
ผสมควรใส่
เจ็บมากเลยอะ
ต้องใส่ถุงเท้าฟุตบอล
เอามีด เอามีดปาดออกดิ
ไม่พี่ใส่สเตไม่มีซิป
เออ
ครับผม
มันค่อยบลัด
อันนี้ถ่ายคือให้กำลังใจหรือว่า
ปาดออกเลย
ฮะ
สมน้ำหน้านะครับ
สมน้ำหน้าครับ
ป่าซิปเปิดตีของเก่าก็จังให้มันกัด
ผู้เล่นนะครับ ได้ใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้ว
สตาร์ทวะ
มันฉีดชะตากันว่าได้ขึ้นเลย
เที่ยวป่าก็ลำบากนี่แหละคิดเลยมาก
ใกล้ได้แล้วนะครับ
เที่ยวป่าวะ
ใกล้ได้แล้วนะครับ
หมุนรอเอา
อ่ะอันนี้อันนี้คือรูเลยครับท่านผู้ชมใครรู้ช่วยบอกมาทีนะครับ
พี่เจ
นี่คือรูแล้ว
พี่เจ
ฮะ
เรามายกขาย
ยกมือนี้แล้วพี่ก็
นี่ไหนไทยไทยกิบอยู่
ยกมือนี้แล้วยกกันว่าดีขาดว่ะ
นี่เดี๋ยวฟังเออ
กักกักกัก
มัดสลาย
เปิดประตู
แต่รองเท้ายกว่า
สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
เออ
แต่หมดเลย
เอา
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับเอาดูนะครับ
เล่นอีกตีสี่คนสิ
เราเราคอยให้กำลังใจนะครับ
เอกเอกแรงแรง
เราคอยให้กำลังใจนะครับ
โอ้ยบักใจเดี๋ยว
เอาสู้ๆครับสู้
เดี๋ยวไม่ได้
ๆสู้ๆครับสู้
เดี๋ยวมันย้ายนะ
ยูยูเดินหนาเลยวะดันล้อเดินหนาเลย
มาถึงผ่าน
นี่ดันหมุนหมุนล้อเลย
อาบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวขีดต้มติดติด
รถเขามาเอาไว้ดิ
ๆเอาครับเอาหนึ่งสองสามไม่ได้นะครับใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดันขึ้นเลยครับ
เออ
โอ้
ต้องหมุนล้อวะ
มันบอลหมุนได้ตลอดนะนะ
แม่น
มันคล้ายเกียร์ดิ
ว่ามันค่าโซนนี่ล่ะ
ๆค่าสู่สู่มันงัด
นิดเดียว มีอัน
นี่ครับเหลืออีกนิดนึงนะครับนิดนึง
เอาไม้มากองไม้ไหมนั่นน่ะไม้ข้างหลัง
ก็เอ้ยเอาไม้ตีขึ้น
เออ
นั่นไม่ไม่ไม่นั่น
ไหน
เอาไม้เอ้ยงัดขึ้นไหม
นั่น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 
โอ้ยไงพูด อันนี้ไม้
เอานี่นี่นะครับไม้ของเรานะครับ
เอามาอย่างเลยเดี๋ยวเอาอันอันนี้ไหม
มันว่าขึ้นเอานั่นละก็
เอานี้ไหมอันนี้ไหม
ขอรอใช้รถยัง
หมุนอีกปะหมุนอีกแห้งกระ
นี่ครับ ATV ยางยางเดิมนะครับ
กระแทกเขาเลย
รถบ้านยางเดิมนะครับ มาเข้าป่า
ฮะ
งัดเขาเลย
การดิเลย
รถบ้านยางเดิมแล้วครับเข้าป่าวันนี้
เออฮอตฮอตมันฮอตมันฮอต
โอ้โอ้
ไปขี้ไปกินสีนอนอยู่
ตัวไหนวะ
โอ้ไม่ไม่ขึ้นเลยครับ
บ่ได้บ่ได้
ไม่มีอะไรดีเลยเลยครับ
สตาร์ทเบิ้ง
มันวิวมันเลยมอง
กล้องใช้ได้ไหม
สตาร์ทครับสตาร์ท
สตาร์ทเวลาเบิ่ง
อ่าดูวิธีการสตาร์ทนะครับ อ่ากดกดปุ่มนะครับ
ดีเลยดีเลยเออไหนแล้ว
เออจบเว้ย
เออแจวครับแจว
เออ เลือดไหล
สิบนาทียังนี้
ยัง
เออถ่ายมันครบสิบนาที
มา
เก้าเอานี่ครับ วิธีการขี่นะครับ
ไปเลยมัน
นี่ครับ ลงตมอีกรอบครับ
เอาเอาเอา
อะไรวะ
เอา
ถ่ายให้มันเตรียมตัวเฮ้ย
เอาละตัวที่ตัว
นี่นะครับ ดูนะครับเขาจะขึ้นได้ไม่ได้
แล้วโดนหมดแล้ว
โอ้โห
หัวใจน้องหัวใจมากก่อน
ขี่ไปเลยนี่
ฮะ
ขี่พาหนีไปเลย
เป็นยังไงบ้างครับขึ้นได้แล้ว
ดีใจครับดีใจ
โอ้ดีใจมากใช่ไหมโอ้โหแล้วจะลงไปอีกรอบทำไมครับ อ่าเขากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ โอ้นี่ปั่นปั่นยาวเลยครับ สายปั่นนะครับ นี่สายปั่น
อ่ะให้ครับจัดไป
เนี่ยคาดกันเลยคาดเลยคาดเออเว้ยเยี่ยมไทย
ไม่ใช่ต่ำกันบุเหรอใช่กันบุเหรอ
โอ้ขึ้นมาได้แล้วครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ ขึ้นมาได้แล้วครับไปครับ
ไปเดี๋ยว
จอดที่ปลอดภัยครับ
ขึ้นมาได้แล้วครับ ขึ้นมาได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ
สุดจัด
สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับไหน
ปอดดินดูดครับผม สุดยอดครับ
สู้ๆครับ